สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมลพวะภูตานนท์ในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้นเพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยตลอดจนสาระความรู้ต่างๆให้กับท่านผู้ชมครับ และสำหรับวันนี้รายการเกษตรศาสตร์นําไทยก็ได้เตรียมเรื่องราวดีๆมาเสนอท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับ
ถ้าพูดถึงกุ้งหอยปูปลา
เยาวชนคืออนาคตของประเทศ การสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคมนั้น
ชมตัวอย่างรายการที่เป็นประโยชน์ทั้งสองเรื่องกันไปแล้วน่าสนใจมากทีเดียวใช่ไหมครับ ช่วงแรกนะครับช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินวันนี้หันมาเอาใจคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการแปรรูปและการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์กันบ้างนะครับเพราะว่าเรื่องที่จะนำเสนอนั้นเป็นเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ประมงมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมากมายที่จะให้คุณผู้ชมมาขอใช้บริการครับไปชมเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าพูดถึงกุ้งหอยปูปลาท่านผู้ชมคงจะนึกถึงอาหารซีฟู้ดประเภททะเลเผาน้ำจิ้มรสเด็ดที่ยั่วน้ำลายใช่ไหมล่ะคะ หรือไม่ก็นึกถึงผัดเผ็ดปลาดุกแกงส้มต้มยำกุ้งฉู่ฉี่ปลา ที่เป็นอาหารคู่ครัวของคนไทยอย่างเราๆมาตั้งแต่สมัยคุณปู่เป็นแฟนกับคุณย่าโน่นนะคะ และถึงแม้ว่าไม่ได้รับประทานกุ้งหอยปูปลาโดยทางตรงแล้วเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากสัตว์น้ำเหล่านี้เช่นลูกชิ้นข้าวเกรียบกุ้ง บะหมี่ปลา หรือที่คอส้มตำคุ้นลิ้นกันอย่างดีก็คือปลาร้าค่ะ เหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาจากการแปรรูปสัตว์น้ำที่ให้สะดวกสบายในการบริโภคมากขึ้นระยะเวลาในการเก็บรักษานานขึ้นหรืออาจจะอร่อยขึ้นมีรูปแบบและวิธีที่เลือกรับประทานมากมายตามแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน ประเทศไทยเรามีการจำหน่ายและส่งออกสัตว์น้ำมากที่สุดแห่งหนึ่งและยังเป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลจำหน่ายมากที่สุดในโลกด้วยนะคะ และที่นี่โรงงานต้นแบบแปรรูปสัตว์น้ำแห่งแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ที่ภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยวันนี้อาจารย์วันชัย วรวัฒนเมธีกุลหัวหน้าภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงจะนำชมโรงงานต้นแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นโต๊ะสำหรับตัดแต่งปลาหรือแปรรูปสัตว์น้ำนะครับก็ด้านบนก็จะเป็นวัตถุดิบที่เข้ามานะครับรวมทั้ง หลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับส่วนของเศษเหลือนี่เราก็จะปล่อยลงทางด้านล่างนี้นะครับก็จะมีสายพานเป็นตัวลำเลียงพวกเศษเหลือออกไปด้านหนึ่งนะครับเครื่องนี้ก็จะเป็นลักษณะ เป็นลูกกลิ้งแล้วก็มีสายพานนะครับ ซึ่งปลาที่เราใส่เข้าไปด้านนี้นะครับก็จะถูกสายพานอัด เข้ากับลูกกลิ้งซึ่งมีรูอยู่โดยรอบนะครับแล้วก็เนื้อปลาที่ถูกอัดก็รีดก็จะตกออกมาตกทางด้านนี้นะครับส่วนพวกหนังก้างเกล็ดก็จะออกอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับเป็นตู้รมควันนะครับซึ่งสามารถควบคุมทั้งอุณหภูมินะครับแล้วก็ความเร็วลมแล้วก็ปริมาณควันนะครับซึ่ง สามารถปรับตั้งเวลาอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับภายในก็จะมีสามารถควบคุมความชื้นนะอุณหภูมิในการ ให้ความร้อนนะครับแล้วก็อุณหภูมิของควันนะครับที่จะตั้งไว้ ส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนในการไล่อากาศนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระป๋องเนี่ยก็จะ ถูกลำเลียงเข้าไปตามสายพานนี้ข้างในก็จะเป็น มีระบบ พ่นไอน้ำลงมานะครับเป็นตัวไล่อากาศนะครับของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในภายในกระป๋อง หลังจาก ไล่อากาศเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำเข้ามาสู่เครื่อง ปิดผนึกนะครับหรือเครื่องปิดฝากระป๋องนะครับภาพนี้ ก็ จะ นำเข้าเครื่องนะแล้วก็ปิดฝานะ ภายในฆ่าเสร็จแล้วก็จะส่งเข้าไปยังเครื่องฆ่าเชื้อนะครับตัว retort ของเรา เสร็จแล้วเราก็จะปิดนะครับ ก็จะมีระบบล็อก2ชั้นนะครับ แล้วก็ จะตั้งโปรแกรมโดยมีคอมพิวเตอร์ควบคุมนะครับตัวนี้เป็นตัว control อีกทีเรียกว่าเป็นล็อกเทคนะครับ
ปัจจุบันการแปรรูปสัตว์น้ำของทางโรงงาน จะมีการแปรรูปหอยแมลงภู่โดยทำร่วมกับสถานีวิจัยประมงศรีราชา รวมทั้งผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำจืด เช่นปลาดุก ปลาช่อน รวมทั้งการนำเศษเหลือจากโรงงาน มาทำเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่ม โดยทางโรงงานก็ได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตออกสู่สังคมอีกด้วยค่ะ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดต้องการทราบรายละเอียด หรือต้องการเข้าร่วมโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปสัตว์น้ำก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ